คือคิดมาพักหนึ่งแล้วค่ะ คือ member ช่องอื่นอะเขาก็จะมีโซวง service ให้กับ member เยอะๆใช่ปะ ที่แบบไม่เหมือนกับไลฟ์ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่องเราอะ ไม่ว่าจะไลฟ์ member ไลฟ์ปกติหรือว่าคลิป member ก็ไม่เคยจะ service อะไรเลย มีความรู้สึกไม่คุ้มบ้างไหมคะ คืออยากให้ปรับเปลี่ยนตรงไหนบอกได้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะถ้ารู้สึกไม่คุ้มก็บอกนะทุกคน ไม่รู้ จะพยายาม service ให้นะคะแบบ <coughs> รักนะอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ เราจะทำอะไรแบบนี้จริงๆเหรอแบบ เออ เออนี่จ้าอย่างงี้เหรอ อะ โอ้ my god ทำไมอะ ทำไมอะทำไมต้องเป็นคนอย่างนี้ด้วยตัวฉัน หรือว่าเราจะควรจะแบบเปลี่ยนแนวแบบใน เขาเรียกอะไรนะ ในไลฟ์ปกติเราจะแบบเป็น Thicha ที่เป็น Thicha แต่พอแบบใน member ปุ๊บในคลิป member อะไรเงี้ยเราจะลงเราก็จะแบบเป็นแบบทรงเจปะ อาระอาระอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็นแบบ แบบ เขาเรียกอะไรอะ น้องสาว พี่จ๋าเออนี่จ้าอย่างนี้เหรอคะ หรือว่าจะเป็นแบบนายท่านขา นายท่านคะ หรือว่าจะเป็นอะไรดี เจ้าพวกชั้นต่ำ งี้เหรอคะเราควรจะเป็นยังไงหรือเราควรจะ เป็นอย่างนี้หรือเราควรจะเปลี่ยนอะไรที่มันดูพิเศษ พิเศษขึ้นสำหรับ member กลัว member ไม่คุ้มอะช่วยด้วยกลัว member ไม่คุ้ม อันนี้คือ2 นาทีกว่าที่อัดมาก็คือ ไม่มีสาระอะไรเลย ไม่ตัดด้วยไม่ตัดต่อด้วยบอกเลยจะลงแบบนี้เลย แค่อยากบ่นอะคือไม่รู้อะกลัวทุกคนไม่คุ้มอะ คือถ้ารู้สึกว่ามัน ไม่คุ้มบอกได้นะเผื่อจะไปเพิ่ม benefit อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้อะ ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยตอนนี้หรือเราจะควรแบบ เป็นแบบ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> ไม่ไม่ไม่เราจะแบบ <coughs> ลองลองนะคะ <coughs> อะไรสวัสดีค่ะเด็กๆ <coughs> ไม่เอางั้นเราลองเปลี่ยนเป็นแบบน้องสาว <coughs> ท้อ <coughs> อันนี้จ้าสวัสดีค่ะคุณพี่ <coughs> จะรั่ว งั้น ถ้าใคร ถ้าใครมีความคิดดีๆนะคะ สามารถเสนอกันมาได้นะคะ หรือว่าแบบรู้สึกว่าไม่คุ้มเลยชาเพิ่มแบบสิทธิประโยชน์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยบอกได้นะ หรืออยากจะให้แบบอันนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือบอกกันได้นะคะ พร้อมเปลี่ยนให้ทุกคนเสมอถ้ามันไม่เกินไปหรือมันไม่ดูแบบ เยอะไปนะ ต้องพูดว่าอะไรก็ดูไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ เพื่อพัฒนาพวกเราไปกันด้วย ไม่อยากให้ทุกคนดูไม่คุ้มอ่ะ ไม่รู้ที่ <laughs> เป็นห่วงทุกคนนะตังทุกบาทมีค่านะทุกคน ไม่รู้อะช่างมันเถอะ ไม่ต้องดูหรอกไลฟ์ ไม่ใช่ไลฟ์อะไรนะ ไม่ต้องดูหรอกคลิปนี้ไม่มีประโยชน์4 นาทีกับการที่ทุกคนดูธิชาบ่นอะมันคุ้มหรอ ไม่คุ้ม อย่ามาดูเลย นั่งนะเมื่อกี้ทอดไอ้นี่ด้วย ทอดไส้กรอกกินกับ มะเขือพริกอะ มะเขือพริกคือ ที่เป็นซอสอะ มะเขือ มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ ใช่ อร่อยมาก ไปแล้ว